ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี นะครับกับเช้านี้วันที่ยี่สิบหกเอ่อวันที่หก ยี่สิบหกได้ไงที่หกเดือนแปดนะครับผม มาดูแนวทางลาว extra กัน extra เมื่อวานนะครับ เมื่อวานห้าเจ็ดสามห้าหนึ่งเมื่อวาน extra หลุดนะครับ เอ่อ hd hd เมื่อวานสองหกสามเจ็ดแปด เกือบแตกสามตัวนะครับ สองหก นี่สามเจ็ดแปด เข้าเด่นอย่างเดียวนะครับบนล่างเลย จับสามหกเจ็ด สามเจ็ดแปด สารเน้นหกเจ็ดนะครับมาพี่น้อง สามัคคีล่ะ สามัคคีเมื่อวานออก ห้าห้าเบิ้ล แล้วก็ห้าสี่ โอ้โห ห้าห้า ห้าสี่ครับ ออกคู่กันเลยเบิ้ลอีกละ ส่วนสตาร์เมื่อวานสี่หนึ่งหนึ่งหกเจ็ดเมื่อวานวันก่อนจับ หกเจ็ดไม่มานะ เก้าเจ็ดหน่อยก็ไม่ได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้เมื่อวานนี้เจาะไม่มานะครับมาแค่เด่นนะครับ ลาว hd สามัคคีเนี่ยเสียดายเนี่ยเออ อ่ะมาตามต่อวันนี้ครับส่วนส่วน ส่วนเมื่อคืนเห็นไหมสตาร์วีกาชาตินะครับมานะครับกาชาติเก้าสอง อันนี้ก็ เกือบ <laughs> เนาะเกือบ สามเจ็ด สามเก้าออก สามอะไรเก้าเจ็ดหรือเปล่า น่าจะนะ เข้ากาชาติมาเมื่อวานนะครับ มาดูวันนี้กันนะครับวันนี้ hd เอา hd หรือ Extra ก่อน Extra ก่อนดีกว่า Extra วันนี้เด่นที่ สี่แปด ตอนเช้าเลยเนาะ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดนะครับ สามตัว สี่ แปดเจ็ด กันแปดเก้าหน่อย ตัวหนึ่ง ชุดเด่นนะครับ สี่เจ็ดแปดเจ็ดแปดหกสี่หกอ่าเด่นสี่ชุดนี้นะครับ ส่วน hd hd เด่นที่ ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สามสอง สามห้า สามเก้า สามหก สามตัวนะครับ สองสามเก้า ชุดเด่นนะ สามสองสามเก้าสามหก มาตามนี้ครับ สามัคคี สามัคคีแปดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าเจ็ด แปดเจ็ด สามตัวนะครับ เก้าศูนย์แปดนี่ แปดศูนย์แปดเก้า แปดสองเก้าสองครับ เก้าศูนย์นะ ลาวสตาร์ เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดหก สามตัวนะครับ เจ็ดแปดหนึ่ง สี่แปดสองอ่ะ เด่นที่ แปดสอง แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดสาม เจ็ดสองอ่ะตามนี้ครับ hd สามัคคี extra สตาร์ นะครับใครที่ตามขอให้โชคดีครับครับ